ค่อยสิกำข้าวสารให้เนาะ เอาเบิ่งเพิ่นยิ้มเด้นี่
มีคนบอกครับเนี่ยมีคนเห็นยัง
ยัง
ตรงนี้ครับ
เพิ่นเห็นหยังตัวเลขสองห้ามีคนเห็นคนอ่านี่บ่
ยังมันได้ขอมันดิ
อันได้ขอเตะ
อ๋อ
อืมมันก็ได้ขอที
เอ้าคือยิ้ม
มาสิว่ามืออื่นมา
ยิ้ม
อืม
โอ้ยิ้มใส่คนกับช้างตัวนี้แหม หั่น
นั่น
ยิ้มซื่อๆบ่ได้ คือมีคนกับสารห้าบาทสิบบาทเอาบ่
ต้องต้องเฮ็ดจังไดครับ ต้องมาขอขอเพิ่นจังไดครับ
เอาข้าวสาร เฮ็ดพิธีบ่แบบใด
บ่บ่ต้อง
อืม
เอาของมาให้มันจับมันก็จับให้พ่อเล่พ่อเล่ให้
ไอ้ดอกไม้มีหยังบ่
บ่
ก็เอามาให้จับซื่อๆนี่
จ้ะ
อืม
ส่วนมากคนไหนเขาก็สิซื้อเสื้อผงเสื้อผ้าของเล่น
อืม อืม
อืม
มาให้จ้ะ
หมู่เพิ่นสิอยู่ละแวกใกล้เคียงเพิ่นได้นำนี่บ่ครับ
อืมเนี่ย
อืม
เอ้า
เอาตะปูไปตะปูช้า
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิจับให้เพิ่น
เอาคือแนมหน้าบ่าวอีสานจังซั่น
ๆตึ้งตึ้ง
เพิ่นถึงโฉลกกันกับบ่าวอีสานนี่เพิ่นสิให้โชคเด้นี่
เอ้า
เอายังแม่
บ่าวอีสานนี่
น่าดีใจดีใจเดี๋ยวจับข้าวสารแล้ว
ไปจับข้าวสารกันเนาะ
อ่ะจับข้าวสารเลยเนาะน้องคือสิ
มันร่วงเลยเนี่ย
อ่ะนะครับผมนะครับจับข้าวสารน้อง สิจับให้จังใดแบบใดเด้อมาเบิ่งกันว่าแนวทางสิเป็นตัวใด น้องน้ำหวานเด็กมีเซนส์นะครับ สำหรับการจับข้าวสารแต่ละเที่ยนี่ส่วนมากสิแม่นบ่ครับคุณแม่
แม่นเก่ง
แม่น
อืมอ่ะจับเลยน้องน้องข้าวสารจับเลยเด้อครับพี่น้อง
เดี๋ยวให้กำเลย
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเบิ่งกล้องอยู่
เอาจับเลย
จับให้หยิบน้อนี่เนาะ
เบิ่งกัน
เพิ่นจะกำใส่ถาดหรือเปล่าครับหรือจังได
อ่า ทำใส่มือแม่ก่อนแล้วก็มานับบ่
อืม
นั่นอุ้ยอุ้ย
นั่นนั่นเอาให้แล้วเอาให้แล้ว
คือหยิบให้พอดีเถอะ
แล้วก็
เพิ่นเพิ่นจะจับใส่เครือครับ
หนึ่ง สามสี่ห้าหก
เอาหก
หก มาลูก
เอาอีก
หกเม็ดเลยเด้อครับพี่น้อง
เอา เอาแยกกันได้หกเม็ด
เอา
เอาเดี๋ยวนี้ได้ยักเม็ด
โอ้เพิ่นจับสามเทื่อบ่ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืมจับสามเทีย
นั่นหนึ่งศูนย์
อืม
ศูนย์ อืมเอา
อืมตรงนั้นนะ
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
เมียดเดียว
เอา
จังไดเนาะมาที่นี่
หกหนึ่งศูนย์
หกหนึ่งศูนย์
หนึ่ง
บ่แม่นหกศูนย์หนึ่ง
อืม
หกศูนย์หนึ่ง
ตัวใดเนาะบัดนี้
เที่ยวเที่ยวแรกได้หก
อันนี้นี่เด้พี่เด้นี่พี่เด้พี่
เหีย
บ่แม่นอันนั้น
เป็น
ครับ
เพิ่นบ่
เฮียเอา
รวม
ได้จับ
เอาเนี่ย
เธอเดียวกันเลยรวมเธอเดียว
ครับรวมทีเดียวเลยรวมทีเดียว
ครับรวมกันแล้ว
เดี๋ยวเรารวมทีเดียวเลย
รวมนับเม็ดรวมเลยเนาะ
อ๋อที่นี่ถ้านับรวมอีกทีหนึง
นะทีเดียว
นับรวมเลยครับเดี๋ยวคุณแม่จะนับรวม
เดี๋ยวก่อนลูกสาว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด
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 สองเจ็ด
เจ็ดสองเอา
สองเจ็ดเจ็ดสอง
เอา
ก็ถือครับแทนมาเลย
สองเจ็ดเจ็ดสองตรงกับเลข
สองเจ็ดเจ็ดสอง
อืม
โต
นั่น
หลายสำนักหลายหม่องหลายทีเด้สองเจ็ดเจ็ดสอง
หลายสำนักได้สองเจ็ด เอา น้องน้ำหวานเนาะครับ
โอ้ครับพี่น้อง
จับให้ในงวดวันที่สิบเจ็ด
มกรา
มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลยครับเด้อ
จับได้ทั้งหมดยี่สิบเจ็ดเม็ด
ยี่สิบเจ็ดเม็ดแต่ว่าน้องจับ สามเทียเนาะ
สามเที่ยวร่วมกันได้ยี่สิบเจ็ดเม็ด
แม่น
หยิบสามเทือ
แม่น
หยิบสามเทีย
ครับ
พอแล้วลูกสาวพอละ
ถูกไหมครับ
น้องน้ำมัน
ถูกไหมงวดนี้ถูกไหม
ตบมือหน่อยค่ะปรบมือหน่อย
ถูกไหมครับถูกไหม
อ่ะตบมือหน่อย
ตบมือหน่อยค่ะ
ถูกไหมครับน้องน้ำหวานถูกไหม
ถูกไหมถูกไหม
ถือมาตั้งแต่เกิดเลยป่ะครับ
แม่นค่ะตั้งแต่อยู่ใน
ส่วนมากนี่สิเห็นจักชุดจักหม่องครับหมายถึงว่าเห็นในโตเพิ่นแล้วก็เห็นในข้าวสารจังซี่บ่ครับคันมัน
แม่นค่ะส่วนมากก็สิขึ้นหัว
ส่วนมากโชคนี่ส่วนมากสิขึ้นหัว
แม่น
แต่ในหัวนี่เห็นสองห้า
ส่วนมากจะเห็นในหัว
เอาพี่น้องเมืองมันก็จะเป็นตัวใดมึงเอาเด้อพี่น้องในหัวเขาว่า
นี่แหละ
เฮ้ย
เป็นขวดขวด
อยู่ในหัวสองหา จับข่าวสารได้สองเจ็ด
นั่นไปแล้ว โอ้ว่าไงอยู่บ่ให้
เฮ้ย
อยู่ในหัวสองหาจับข่าวสารได้สองเจ็ดเด้อนะครับน้องน้ำหวานให้โชคแล้ว
มีกระดาษเขียนบ่บ่าวอีสาน
ผักเลย
อืม
วันนั้นให้กัน สามหาน้องวันนั้นเพิ่นหยิบให้สามเม็ดแล้วแล้วก็จับให้หาเม็ดสามหาแล้วก็ใส่เข้ามาสั่นถือ
งวดงวดสามห้า
งวดวันหนึ่งสามหกนี่เห็นอยู่น้ำหัว
สามหกอยู่น้ำหัว
ครับงวดนี้
ถ่ายถ่ายรูปไว้อยู่เป็นเลขหกสามเลย
อืมถ่ายรูปไว้อยู่บ่ ใส่ขอขอเบิ่งแหน่อันนั้นอยู่ในโทรศัพท์บ่
เต็มเต็มเข้ามาเต็มเต็มครับ
งวดตั้งแต่ที่มันออก
โอ้เจ็ด
สองห้าเจ็ดอีหยังนี่ล่ะจำบ่ได้ละ
เอาคือได้เขียนใส่หัวสั่นเลย
เพิ่นเป็นคนเฮ็ดแล้วก็พากันไอ้นี่
อืม
เอาเครียดหมายถึงจังไดครับ
ทำข้าวสารให้
แล้วก็เอามาติดใส่หัวไปเลยเลย
โอ้
เป็นตาหัวคือหยังนี่ตัวเพิ่น กันเด้อ
อึ๊บอึ๊บ
หาให้บ่พอ
อื
นั่นแหละนี่นะเนี่ย
มโอ้นี่ครับผมนี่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 เลข้หกนี่
โอ นี่ เห็น
นี่แหละ
นี่หกสามนี่ครับ
ชัดเจนเลยนี่
อืม
นี่เดี๋ยวเขาสี่เด้อ
งวดหกสามเนาะแม่นครับ
นี่เลขหกนี่เลขสาม
แม่นเลขสามอยู่ล่าง
แม่นงวดที่ผ่านมา
อืม
นี่ครับชัดเจนเลยอันนี้เพิ่นถ่าย
ขึ้นในหัวแบบนี้เลย
ถ่ายรูปไว้เนาะ
แม่น
นี่คือหลักฐานงวดที่ผ่าน
หกสาม
อืมนี่เห็นเห็นขึ้นจังสี่เลยเนาะ
มาเด้อพี่น้อง ครับหกสามมาท่าน
หกสาม
มันแต่มันออกสามหกเนาะ
เอา อ่ะมันออกสามหก
ครับก็ยังก็ยังถือครับเพราะว่ามันอยู่ในตำแหน่งสามกับหก
อืมแล้ว
เอา
นี่คือ
ก็มี
ที่นี่มาเบิ่งงวดนี้
มีสองห้าแปดเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง
สองห้าแปดนะครับมีอีก
งวด
เดี๋ยวสม
งวดสองห้าแปดนี้
เฮ้ย
นี่ไหมขอดอยู่นี่ไหม
ใส่อันพง
นี่ขอดที่นี่ไหมนี่นี่ขอดที่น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 ี่ขอดที่นี่ตรงนี้ นี่
น้ำหวานงวกงวกมานี่สิ
โอ้งวก
งวก
โอ้
งวด
อืม
มันถ่ายยามคืนโอ้เดี๋ยวงวกมาแล้วนะ
เออเนี่ยมันนี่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 เห็นไหมเห็นไหม เฮ้ยคนดิ้น
น้ำหวาน
คนดิ้น
อ๋อผม
<laughs> แท้คนในตึก
เปเป้
เป้เป้ถือเทละเป็นแสนน้ำนองน้ำหวานเลย
อืม
เดี๋ยวงวก น้องหวานงวกไปทั้งพี่หน่อย
เพราะว่าบอกมันตลอด บางเนือมันถือสามตัวตรงได้สองสองสามหาสองหาเออสองสามหา
น้องครับแคปไว้ครับผม
อืม
เดินกันเด้อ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 
ได้ผมมั้ง
ใส่ทางไหน
เออผมสี่
นี่นะตัวสีสีอยู่นี่นะ
เออนะ
เห็นตัวไหนสองหา
เออสองหาสองหา
โอ้นี่แคปไว้เด้อพี่น้องแคปไว้แคปไว้
แคบไหม
เอ้าโอ้ย
เออนั่นแหละหัวคนนั้นคนดี
นี่ตัวนี้ที่สู้กันไหน
โอ้ผมว่าผมเห็นเจ็ดบ่เฮ้ยหยัง
นั่นเออนะเห็นปะเนี่ย
มองดีๆเด้อพี่น้อง
ระวังหัวนะลูก
ยุย ยุย
หัวสองห้าห้าสอง
สองหา
อ๋อ
ใกล้เคียงแล้วครับโอ้
เอาหายตาเจ็บมาเอาเดินหัวน้อง
บ่มีสีแดงบ่
สีแดงไม่อยู่เดี๋ยว
มันขึ้นเรื่องหัว
นะครับพี่น้องแคปไปเด้อครับน้องน้ำหวานนะครับสิบเจ็ดมกราคมหกสี่โอ้หกห้านะครับว่าผิดครับผมกำข้าวสารได้ทั้งหมดยี่สิบเจ็ดเม็ดนะครับเห็นบนหัวนะครับเห็นในเส้นผมเนาะนะครับเห็นเป็นเลขห้าเลขสองนะครับเขาก็จับให้สองหาหรือท่านผู้ชมแคปแล้วก็ไปเมืองเอาใหม่เด้อนะครับแคปไปเมืองใหม่ๆนะครับสำหรับน้องน้ำหวานนะครับในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมน้องบอกว่าแม่บอกว่าแม่น้องบอกว่าถูกตั้งแต่เกิดเนาะ
แมน
ถูกแต่อยู่ในท้อง
ตั้งแต่อยู่ในท้อง
อยู่ในท้องอีก
ให้โชคตั้งแต่อยู่ในท้อง
ครับ
อืม
งวดที่ผ่านมากับสามหกจังเห็นในรูปเนาะ
แม่น ที่ผ่านมากับสามหก
นะครับเดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอให้ในรูปนะครับเด้อนะครับผม
ตาม